โรสวอเตอร์ ดีโอโดแรนท์ โรลออน ของ Isabella Nature Zen เป็นโรลออนที่ปลอดสารอลูมิเนียม ปลอดสารระงับเหงื่อ และไม่มีน้ำหอมนะคะ เป็นโรลออนที่ปลอดสารกระตุ้นมะเร็งเต้านมนะคะ ช่วยทำให้เหงื่อไหลออกมา ลดรอยคล้ำ ลดตุ่มอุดตันบริเวณรักแร้นะคะ ดีต่อสุขภาพคนใช้ค่ะ มีกลิ่นหอมของน้ำดอกกุหลาบอ่อนๆนะคะ ถ้าใช้โรลออนตัวนี้เป็นประจำแล้ว รักแร้ก็จะเรียบเนียนขึ้นค่ะ สีที่คล้ำก็จะจางลงนะคะ และที่สำคัญที่สุด ดีต่อสุขภาพคนใช้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แนะนำให้ใช้เป็นประจำนะคะ ในทุกๆวันค่ะ สำหรับคนที่รักษาสุขภาพนะคะ